สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมนึกศิริโภคา มาจากกลุ่มหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่บ้านหางคลอง หรือบ้านศรีสุข วันนี้เราจะมาทำ ฉลอมสานฉลอมหูหิ้วจ้ะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์มีเส้นตอก มีเชือกกล้วย มีบล็อก แล้วก็มีกระบอกฉีดน้ำค่ะ คือต่อไปเราก็จะมาเริ่มก้น ฉลอมคือจะเป็นส่วนนี้ ส่วนก้นฉลอมจ้ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ขึ้นใช้ตอกกี่เส้นอะไร
ขึ้นเวลาเราเริ่มต้นเราจะเริ่มวางตอก2เส้นก่อนเสร็จแล้วเราก็นำตอกเส้นที่3มาใส่ทั้งหมด6เส้นโดยรอบ ก็จะได้เป็นตาฉลอมตาหนึ่งเป็นตาเริ่มต้นค่ะคือตานี้ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไปรอบๆจนครบ ด้านละ3เส้น ด้านละ3เส้น เราก็จะใส่ตอกไปเรื่อยๆจนครบ6ด้านด้านละ3เส้น ก็จะได้เป็นก้นฉลอม6มุม ค่ะเราจะใส่ จนครบเลย ค่ะทำไปเรื่อยๆ จนครบนะคะ จนครบ6มุม สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะ มาทำกันวันนี้นะคะ ป้าก็จะขึ้นไว้ให้ เสร็จแล้วก็จะมาต่อยอดเพียงเส้น2เส้นเสร็จแล้วก็ ทำหูหิ้ว แล้วเสร็จรับไปเลยค่ะ1ชิ้น พอเราขึ้นก้นฉลอมเสร็จแล้วคือได้ทั้ง6มุมด้านละ3เส้นพอครบเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเอา แผ่นนี้ค่ะมาใส่ในบล็อก ใส่แบบนี้ใส่ในบล็อกเลยนะคะพอใส่บล็อกเสร็จแล้วขันน็อตเรียบร้อยเราก็จะมาเริ่มสานเริ่มขึ้นเส้นแรก เราจะเส้นแรกนี่จะเป็นเส้นที่เราจะปั้นรูปให้เป็นฉลอมเราจะสานรัดบล็อกไปเรื่อยๆ นะคะประมาณ7เส้น7เส้น7เส้นทั้งหม้อค่ะเราก็จะสาน เนี่ยค่ะ เราก็จะสานแบบนี้ เป็นลายฉลอม เนี่ยค่ะ สานไปเรื่อยๆจนครบ7เส้น สานไปรัดไปดึงไปจัดตาไปพร้อม เราก็จะได้ฉลอมออกมาสวยงามค่ะ ค่ะสานไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันแบบนี้จนครบ7เส้น เนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆ คืออันนี้เราก็จะมาถึงเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายเราจะสานไปโดยรอบ ให้จบเลย สานไปเรื่อยๆจนจบเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สานเส้นสุดท้าย สานจนจบ ครบ1รอบเลย มาทับกันตรงรอยต่อเนี่ยค่ะ เราจะทับให้เป็นเส้นเดียวเลย นะคะ เรามาทับกัน คือแก้รอยเดิมตอนที่เราขึ้นตอนแรกอะค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาทับกันเป็นเส้นเดียวนะคะ นี่คือจบเส้นสุดท้าย พอจบเส้นสุดท้ายแล้วเราจะมามอบ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นมอบกันไม่ให้เส้นตอกมันหลุดออกอะจ้ะ เราก็จะใส่ไปเฉยๆอย่างนี้ ใส่ไปเฉยๆแล้วก็ขัดไว้ ใช้เส้นล่างขัดไว้อย่างนี้ มันก็จะไม่หลุด มันก็จะแน่น จ้ะทำไปเรื่อยๆจน จบรอบ จ้ะเราก็ มาสานจน มาชนกันตรงรอบนี้แล้วเราถอดอันเดิมออกแล้วก็เอาเส้นตอกทับกันเป็นเส้นเดียวนะคะ เอาเส้นตอกทับกันเป็นเส้นเดียว ค่ะ ค่ะก็เป็นอัน เสร็จแล้วค่ะเราสานเสร็จแล้วอันนี้คือสานเสร็จแล้วพอเราเสร็จจากอันนี้ปุ๊บเราก็จะถอดออกจากบล็อก ถอดออกจากบล็อก เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทำหูหิ้วกัน เนี่ยค่ะ ได้ฉลอม1ใบ เสร็จแล้วเราก็จะมาถัก ทำหูหิ้ว โดยการสานเป็นลายขัดขึ้นมา สามตาอันนี้ค่ะ อันนี้1ตา อันนี้2ตา เราต้องไล่จากตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงมุมตรงนี้มันจะมีมุมทั้งหมด6มุม เราจะไล่จากตรงนี้ขึ้นมา เนี่ยค่ะ นับขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จับ ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ สานลายขัดขึ้นมาเรื่อยๆ จนครบ3ตา เสร็จแล้วเราก็จะดึง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงประสานกันอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นตอกมัดไว้ก่อน เนี่ยค่ะ มัดไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เรามาทำอีกด้านหนึ่งตรงข้ามกัน เราจะดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาทำตานี้ นับตาให้ตรงกัน แล้วเราก็จะมาสาน เนี่ยค่ะ สานขึ้นสานลงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สานขึ้นสานลง ให้ครบสามตา
อบตเมืองเก่ากับอบตบ้านสวนค่ะ ด้านนั้นเชิญด้านข้างเวทีเลยค่ะเซตแรก
เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รวบ
มาเรียนค่ะอบตเมืองเก่า
ตรงนี้ แล้วเอาเส้นตอกมัด ไว้ก่อน
ด้านนี้เลยค่ะ
สองข้างเลย
ให้ดูเป็น blocking นะเป็นตัวอย่างนะคะเราจะไม่ขึ้นกันทุกคนนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบ
เนี่ยค่ะ
ตัวอย่างนะ
เสร็จแล้วเราก็จะรวบ ตรงนี้ให้เป็นหู หิ้วอย่างนี้ แล้วก็ใช้ตอกมัดไว้ก่อน
เมืองเก่าค่ะ
มัดพออยู่อะค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเชือกกล้วยพันอีกทีนึง
เราจะปล่อยคิวเพียง5 คน
เราจะมัดแค่พออยู่
หนึ่งเดี๋ยวจะมีโบติดให้นะ1 2 3 4 5หนึ่งสองสามหนึ่งมาตรงนี้เลยค่ะ ยืนเรียงก่อน ที่สังเกตหนึ่งที่จะอยู่ตรงนี้ตรงมุมนี้นะตรงมุมของ
ค่ะเนี่ยพอเราได้รูปร่างประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วเราจะเอาเชือกกล้วย
ได้นี้นะคะ สองจะอยู่ตรงพุ่มดอกไม้นะสามกลาง
พัน
สามคือรัฐพงศ์มาด้านนี้เลยค่ะ สี่นายกสมงก็ไม่ใช่
เชือกกล้วยเราจะน
พี่รัติรัตน์ค่ะอยู่ตรงพุ่มดอกไม้
ำไปแช่น้ำก่อนจริงๆแต่อันนี้แช่มาแล้วนะคะเราก็จะพรมให้พอ
โดยดูจาก ธง ธงอยู่ คุณพี่ด้านนี้ค่ะ
นุ่มๆเราจะแช่ไว้ประมาณสัก10
ดูจาก
นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ พอนุ่มแล้วเราก็จะเอามาพัน
ห้าคนจะเป็นแบบนี้นะคะ พิธีกรก็จะอ่านทีละคนอันนี้คือเซตแรก
เราจะมามัด แล้วก็พัน
ผู้เดินแบบคนแรก นายคำนวณแก้วถึงพี่ออกมาเลย พี่ออกมาจุดกลางจุดกลางจะมีนี่ตรงกลางจะมีจุดไว้อยู่
นะคะเราจะเริ่มพัน
mark อยู่สีแดงๆสวัสดี สวัสดีเสร็จปุ๊บพี่เดินไปทางโน้นทางซ้ายสวัสดีก่อนนะคะทุกคนต้องเดินแบบนี้นะ
นะคะเราก็จะพันไปเรื่อยๆ
ไป เสร็จเอาแค่พุ่มดอกไม้พอพี่เดี๋ยวพุ่มดอกไม้บังพี่โอเค เดินมาทางขวา เอาสักประมาณนี้ก็พอแล้ว ค่ะ เสร็จปุ๊บกลาง
เราจะพันไป
เสร็จเดิน
จนถึงด้านนี้ตรงนี้เลยนะคะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะที่เสร็จแล้วอะค่ะ
โพสหรือว่าจะรับดอกไม้ก็แล้วแต่จะเริ่มมูฟไปทางซ้ายตลอดทุกครั้งนะคะ
เราจะพันไปเรื่อยๆ
ซ้ายแล้วก็ขวา
ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
คนสุดท้ายของกลุ่มยืนเสร็จปุ๊บไม่ต้องกลับ คนแรก พาขบวนมาเลยค่ะเพื่อจะรับดอกไม้อีกรอบนึงในเซตนะ เดินตรงเดินเข้าจุดกลางเลย ดอกไม้จะได้สวย
ค่ะ คือเราพันมาเรื่อยๆเราพันเชือกกล้วยมาเรื่อยๆนะคะจนมาจบตรงนี้แล้วเรา
ตรงนี้ก็จะมีมอบดอกไม้อีกรอบนึงกำลังใจนะ พอเสร็จปุ๊บ
มองดูว่าให้มันเท่าๆกันนะคะ
เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้ว
แบ่งให้เท่าๆกันเสร็จแล้วเราก็จะมัด
คนที่หนึ่งของเซตพี่พากลับเลย พากลับ แล้วก็ลงอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะว่าเซตต่อไปเนี่ยรอขึ้นต่อแล้ว โอเคนะ เซตที่หนึ่งคือเท่านี้นะคะเซตที่สอง นัทวันนาอบต.บันจันเตี้ย นะคะเป็นคนแรกนะ
เราก็จะมัดไว้เลย มัดให้แน่นเลยค่ะ
อาคมสุริเย คนที่สองเซตที่สองนางสาวเดือนปักพระ นายอภิวัฒน์แจ่มสว่างค่ะแล้วก็ชยานิเที่ยมมณีอันนี้จะเป็นเซตที่สองเดินแบบนี้เหมือนกันนะเกาะกลุ่มกันไว้นะคะเข้าใจไหมมีใครไม่เข้าใจยกมือนะ
ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จ
เข้าใจนะคนเซตที่สาม
เนี่ยค่ะ สำเร็จแล้ว1ใบ
กลุ่มที่สามนะคะสม
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ฉลอมหูหิ้ว1 ใบเป็นฉลอมหูหิ้วที่สวยงามค่ะ
เซตนี้จะมี6 คนนะจะพิเศษหน่อย